วันนี้เวลา เก้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรก โอกาสนี้ถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาปรัชญาและศาสนาตะวันออกแด่พระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกและถวายปริญญาบัตรแด่พระภิกษุที่สำเร็จการศึกษาหนึ่งรูปพร้อมพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสี่คนรางวัลพระธาตุพนมทองคำหนึ่งคนรางวัลศาสตราจารย์เกียรติคุณสี่คน รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นสองคนรางวัลสีมอดินแดงสองคนและรางวัลสีกาลพฤกษ์หนึ่งคน และวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ในวันนี้คือผู้ที่ได้ตั้งใจภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนมาแล้วด้วยดี เกียรติและความสำเร็จดังกล่าวนับว่าเป็นเครื่องรับประกันเบื้องต้นว่าบัณฑิตมีความรู้ความสามารถที่จะนำไปใช้สร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้แก่ตนเองได้ในวันข้างหน้าแต่ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่แท้จริงนั้นคือผู้ที่ใฝ่ใจศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องหมั่นทบทวนความรู้ที่มีอยู่เดิมและสนใจสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ใหม่ทั้งในด้านวิชาการในการดำเนินชีวิตและการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งนี้เพราะการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาตนเองการเป็นผู้ศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นคุณลักษณะที่บัณฑิตทุกคนพึงมีหากบัณฑิตตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตนเองต่อไปโดยไม่ย่อท้อและเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็พยายามแสวงหาหนทางแก้ไขให้ลุล่วงไป โดยถือว่าปัญหาทุกอย่างคือบทเรียนที่ท้าทายเชาวน์ปัญญาแล้วแต่ละคนก็จะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นคือนอกจากจะสร้างความสุขความเจริญในชีวิตและกิจการงานให้แก่ตนเองได้แล้วยังสร้างประโยชน์และความเจริญมั่นคงให้แก่สังคมและชาติบ้านเมืองได้อีกด้วย หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องโถงอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดละครเยาวชนสร้างสรรค์แก่นอีสานวัดครั้งที่ หนึ่งถึงสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล เวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารวิทยาศาสตร์ศูนย์สาม ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ได้ปรับปรุงส่วนการจัดแสดงนิทรรศการ และส่วนเก็บรักษาตัวอย่างอ้างอิง เพื่อการศึกษาวิจัยให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันทั่วโลกมีพิพิธภัณฑ์พืชระดับนานาชาติประมาณ สามพัน แห่ง ซึ่งในประเทศไทยมี สิบสาม แห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพันธุ์พฤกษชาติของประเทศไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จัดตั้งพิพิธภัณฑ์พืชขึ้น เพื่อใช้ในการเรียนการสอนและการวิจัย ร่วมมือวิชาการกับสถาบันในประเทศและต่างประเทศ อาทิ ร่วมกับหอพันไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยแห่งดับลินประเทศไอร์แลนด์ และหอพันไม้สวนพฤกษศาสตร์คิวสหราชอาณาจักร เก็บตัวอย่างพันไม้ได้กว่า สามพันสองร้อย ชนิด นอกจากนี้นักวิจัยได้ค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกที่ยังไม่เคยได้รับการบันทึกกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ตลอดจนได้แก้ไขชื่อพฤกษศาสตร์พืชชนิดต่างๆให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามพืชชนิดใหม่ทั้งสามชนิดว่า เทพมาศ รักตนิน และราชรัตน์ พิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับการจดทะเบียนเป็นพิพิธภัณฑ์พืชระดับนานาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อขอนแก่น University Herbarium ใช้รหัสทางการว่า เค เค ยู มีภารกิจสำคัญเก็บรักษาตัวอย่างพันไม้อ้างอิง และตัวอย่างต้นแบบพืชชนิดใหม่ของโลก เป็นแหล่งข้อมูลด้านความหลากหลายและสันฐานวิทยาของพืช อีกทั้งบริการวิชาการ จัดอบรมด้านอนุกรมวิธานพืช และบริการข้อมูลทางพฤกษศาสตร์ให้แก่นักวิจัยสาขาอื่นๆ เพื่อใช้อ้างอิง โดยเก็บรักษาตัวอย่างพันไม้กว่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวอย่าง อาทิ ตัวอย่างพันไม้แห้ง ตัวอย่างพืชดอง ตัวอย่างไม้ท่อนและไม้ชิ้น ตัวอย่างผลแห้งและเมล็ด ตัวอย่างสไลด์กายวิภาคศาสตร์ และตัวอย่างสไลด์ละอองเรณู ซึ่งล้วนมีความสำคัญในการศึกษาวิจัยเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังคลินิกผู้ป่วยนอกคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทอดพระเนตรเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติลำรังสีทรงกรวยแบบเคลื่อนย้ายได้ โมบีสแกน ผลงานวิจัยและพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ดังกล่าวแก่ศูนย์ตะวันฉายสำหรับใช้ถ่ายอวัยวะภายในบริเวณใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เพื่อตรวจวินิจฉัยและการวางแผนการผ่าตัดรักษาทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ช่วยลดระยะเวลาในการผ่าตัด ผู้ป่วยฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้น สามารถคาดการณ์ผลการผ่าตัดได้อย่างแม่นยำขึ้น โดยใช้โปรแกรม Thai Cleft Link เป็นเว็บแอปพลิเคชันเพื่อจัดเก็บฐานข้อมูลผู้ป่วย เชื่อมโยงการทำงานระหว่างทีมเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ในเชิงบูรณาการแบบสหวิทยาการ ซึ่งใช้ข้อมูลเดินทาง แทนการเดินทางจริงของผู้ป่วย ทีมผู้รักษาไม่ต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิ ผลงานการใช้เครื่องโมบีสแกน ในการวางแผนและประเมินผลลัพธ์การรักษาผ่าตัดปลูกถ่ายกระดูกสำหรับผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และผลงานการใช้นวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสุขภาพ ในการรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยระบบการแพทย์ทางไกล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย หลังการผ่าตัดจะใส่อุปกรณ์ปรับแต่งจมูกทำจากซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ ที่มีความปลอดภัยเข้ากันได้ทางชีวภาพ มีความสวยงาม ได้รับการรับรองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้สถานพยาบาลเบิกจ่ายได้ทั่วประเทศ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงเยี่ยมชมโรงพยาบาลสัตว์ดักตาริ กรุงโตเกียว โดยมีดอกเตอร์โนชิโชตะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ดักตาริ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ และเจ้าหน้าที่ เอ เอ เอช เอ Certified เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรสิ่งอำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานด้านการสัตวแพทย์ ของโรงพยาบาลสัตว์ดักตาริ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับ เอ เอ เอช เอ American Animal Hospital Accreditation มาตรฐานโรงพยาบาลสัตว์ของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ให้การรักษาสัตว์เลี้ยงทุกชนิด บนรากฐานสายใยรักของมนุษย์ สัตว์ ธรรมชาติ เพื่อการดูแลอย่างดีที่สุด โดยเป็นศูนย์การดูแลฉุกเฉินและวิกฤต ที่เปิดทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นกรง ไอ ซี ยู ที่ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และระดับออกซิเจนได้ เครื่อง ซี ที สแกน ที่ช่วยในการวินิจฉัยให้มีความแม่นยำมากขึ้น ส่วนห้องผ่าตัดมีการระบายอากาศด้วยแรงดันบวก รักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาด ติดตั้งเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการผ่าตัดที่ทันสมัย เช่นกล้องฟลูออโรสโคป กล้องส่องทรวงอก และอุปกรณ์เปิดแผลด้วยฮาร์โมนิก เพื่อช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือด ในการนี้ทรงให้ความสนพระทัยการทำงานของเครื่องดมยาสลบ และเครื่องติดตามผล ซึ่งใช้ก๊าซไอโซฟลูเรนซ์เหนี่ยวนำให้หมดสติ มีท่อช่วยหายใจ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้จะมีผลช่วยให้การผ่าตัดทั่วไป และการส่องกล้องมีความแม่นยำ สัตว์มีความปลอดภัย เจ็บปวดน้อยลง และฟื้นตัวได้เร็วขึ้น โรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้ยังมีธนาคารเลือดสัตว์เลี้ยง จัดเก็บเลือดที่ได้รับบริจาคจากสัตว์ที่แข็งแรงที่เข้ารับบริการ จึงสามารถนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที โอกาสนี้ทรงรับฟังการบรรยายการดำเนินงานและสิ่งอำนวยความสะดวกของห้องปฏิบัติการต่างๆในโรงพยาบาลสัตว์ ที่ในอนาคตสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในประเทศไทย ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงมีพระปฏิสันถานแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้วยทรงเป็นวิสัญญีทางสัตวแพทย์ที่มีพระปรีชาสามารถและมีความเชี่ยวชาญสูง ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานด้านการสัตวแพทย์ ร่วมกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชน และสัตว์จรจัดในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศไทย ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศ ซึ่งทรงเป็นองค์ประธานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน พร้อมทั้งทรงแสวงหาความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับหน่วยงานในต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาศักยภาพด้านการแพทย์และการสัตวแพทย์ของไทยให้ก้าวหน้าต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงเยี่ยมชมการผ่าตัดหัวใจในสุนัข ณ โรงพยาบาลสัตว์จัสมิน เมืองโยโกฮามะ จังหวัดคานากาวะ โดยมีนายสัตวแพทย์ยูอิชิมาซามิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน พร้อมด้วยผู้อำนวยการแผนกแพทย์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับโรงพยาบาลและการผ่าตัดหัวใจในสุนัขของโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน ซึ่งให้บริการรักษาสัตว์เลี้ยงเฉพาะทางสำหรับโรคหัวใจ ระบบทางเดินหายใจ ไตและระบบทางเดินปัสสาวะ และเนื้องอกในสุนัขและแมว โดยถือเป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่มีความชำนาญด้านการผ่าตัดหัวใจในสุนัขเป็นอันดับต้นของประเทศญี่ปุ่น ที่มีเจ้าของสัตว์เลี้ยงทั้งในญี่ปุ่นและจากต่างประเทศ นำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีสัตวแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดที่มีความเชี่ยวชาญสูง เพื่อให้การดูแลรักษาสัตว์ป่วย และเจ้าของสัตว์ป่วยอย่างดีที่สุด จากนั้นทรงเข้าสังเกตการผ่าตัดสุนัขพันธุ์ชิวาวา น้ำหนัก สามจุดหก กิโลกรัม อายุ สิบ ปี เข้ารับการผ่าตัดลิ้นหัวใจด้านซ้ายหรือไมตรัลวาล์วเพื่อทำการซ่อมลิ้นหัวใจที่รั่ว โดยใช้วัสดุเทียมสร้างความแข็งให้กับลิ้นหัวใจ ตั้งแต่การเตรียมสัตว์จนถึงการฟื้นตัว ซึ่งภายหลังการผ่าตัดสุนัขฟื้นตัวเป็นปกติ โอกาสนี้มีพระดำริในการสร้างความร่วมมือส่งสัตวแพทย์จากประเทศไทย เข้ารับการฝึกอบรมผ่าตัดหัวใจในสัตว์เลี้ยง เพื่อกลับไปพัฒนาศักยภาพด้านการสัตวแพทย์ของไทยให้ก้าวหน้า ช่วยให้สัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ได้มีสุขอนามัยที่ดีขึ้น อันยังประโยชน์ถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนต่อไป